สวัสดีครับ ตอนนี้มีรถธรรมดานะครับขบวนที่สองแปดสี่ต้นทางจากสถานีจุกเสม็ดปลายทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ เราจะเข้าเทียบที่สถานีรถไฟชุมทางเขาชีจันทร์นะครับ นำเดินจากฮิตาชินะครับ มาดูนะครับว่าเป็นฮิตาชิหมายเลขอะไร อ่ะเดี๋ยวมาหน่อย มันเข้าชานเหนือแล้วผมอยู่ชานหนึ่ง โอ้เสียงคล้ายรถจากน้ำเปียบเลยนะเนี่ย เป็นฮิตาชิสี่ห้าศูนย์สามครับ โหคนลงมาก อ่าจอดแป๊บเดียวนะบอกเลย จอดแค่ <laughs> สิบวินาที ไม่จอดห้าวินาทีด้วยซ้ำ เออสิบนั่นแหละนะครับ สถานีต่อไปสถานีรถไฟ ไม่ ที่ต่อไปที่ขบวนนี้จะจอดคือที่รถสวนนงนุชนะครับ ไปแล้ว และสถานีต่อไปที่ขบวนนี้จะจอดก็เป็นสถานี เอ่อ สถานีอะไรนะ เออผมผมจำไม่ค่อยได้นะครับ ต้องขออภัยนะครับ แต่ว่าจำได้นะว่าที่ต่อไปที่ขบวนนี้จะจอดคือที่รถสวนนงนุชนะครับ ก็วันนี้พอหอมปากหอมคอนะครับ ผมมาเที่ยวที่ชลบุรีนะครับ ตอนนี้กำลังตามล่าตามประทับอยู่ แล้วพอมาเสร็จสองแปดสี่ก็มาพอดีผมก็เลยมาถ่ายหน่อย ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ